ขึ้นเวทีแล้วอย่าลืมกรี๊ดกันด้วยนะ
เอาดังๆเลยนะลูก หนูเป็นคนวางแผนที่จะแฟนในอนาคตหนูยังอยู่ในโหมดเป็นเจ้าของที่ไม่ได้แค่ต้องรอวันหนึ่งยังคิดถึงก็ได้ไหม ก็ไม่รู้เมื่อไรที่จะรักได้สักที Let's go แค่แอบมองได้แต่จ้องได้แต่ส่องแล้วพี่เนี่ยเอาไว้ไม่ชอบก็น่าจะพี่มาใกล้ไปไม่อยากให้รู้ตัวไว้ว่าหน้านั้นร้อนในเนี่ยใจมันเริ่มชาไม่ต้องมามองตาแต่ก็เอาไปฝันพี่รู้ไหมพี่รู้ไหมพี่ไม่รู้หรอกแต่หนูไม่เคยบอกแต่ยังไงกัน
มัดหนูไว้มัดหนูไว้พี่ต้องมัดหนูไว้
เข้าใจไหม
พี่ต้องมัดหนูไว้พี่ต้องมัดหนูไว้พี่ต้องมัดหนูไว้ด้วยหัวใจ
Let's go หนูเป็นคนวางแผนที่คือแฟนในอนาคตหนูยังอยู่ในโหมดเป็นเจ้าของที่ไม่ได้แค่ต้องรอวันหนึ่งยังคิดถึงก็ได้ไหม ก็ไม่รู้เมื่อไรที่จะรัก ที หัวใจ นั่นในหัวใจอาพี่ก็เป็นคนนั้นนะพี่รู้ไหม
คนที่ตอบมันจ้องตาคนที่ไม่เคยอายหาที่ไหน
อยากจะเป็นหน้าพี่อ้าวเรารู้ที่รู้ได้ยังไงโตขึ้นมาเป็นอะไรกันตั้งหลายปีเธอพี่ติดตามมาหัวใจโตขึ้นมาเป็นอะไรก็เป็นแบบพี่อะมัดหนูไว้มัดหนูไว้มัดหนูไว้เข้าใจไหม พี่ต้องมัดหนูไว้ในหัวใจ หนูเป็นคนวางแผนที่คือแฟนในอนาคตร้องแทนพี่หน่อยได้ไหมคะลูก แค่ต้องรอวันหนึ่งยังคิ ถึงก็ได้ไหม ก็ไม่รู้เมื่อไรที่จะรักให้สักที
รักแล้วได้อะไรดีแค่ไหนไม่เคยรู้ รู้แค่มีที่อยู่ใจก็
ทุกนาที ให้ให้กันไปก่อนคอยกดเลิฟวันพรุ่งนี้เก็บไว้เป็นเรื่องดีๆให้เพื่อนๆก็แล้วกัน
เอ้ยเลิศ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  เพลงต่อไปนี่ตั้งใจมอบให้ทุกๆคนนะคะ
RedSpin เอ้ เอ้ ก็ไม่รู้สินะบอกแล้วใช่ไหมไม่จำเป็นอย่าหันมาช่วยระวังอีกนิดอย่าทำให้คิดอย่ามายืนให้จ้องตาทำหน้าเซ็งเซ็งซึมซึมเข้าไว้ไม่เอาอย่ายิ้มเลย ทำตัวทรงๆนะเป็นบางนะห้ามทำสดใสเลย
เบื่อนะทำอะไรทำไมไม่ดูหน้าอันเนี้ยสิทุกคนอื่นก็แทบจะเป็นบ้าจะเดินไปไหนนี่แต่เสียงแล้วก็ว่าออกบ้ายังก็จะตายแล้วดูสิคะยังมีชีวิต
แต่ฉันอะตอนนะไม่อยากให้เธอเข้าใจผิดจะชอบใครสักคนหรอกบอกเลยว่าฉันไม่ยึดติดแต่ที่ต้องคิดกับเขาก็แค่เหงาก็เลยไม่ชี้สิผิดตรงไหนดูยังไงก็ไม่ผิดไม่ได้ชอบคนตรงหน้าตาแต่แอบชอบคนตรงหน้าไง เธอเรียกว่าชอบจะมองตรงไหนก็ใช่แค่ยินในใจยังหล่อเลยบอกว่าคนตรงหน้าเธอ
เขาแอบชอบเธอตรงหัวใจ แต่เธอไม่จีบก็ว่าไม่อยากให้นั้นใกล้ๆก็เพิ่งรักลงไป
ยังไม่เคย
เดี๋ยวพี่ลงมาให้จับใหม่เดี๋ยวพี่ลงมาให้จับ ข้างบนข้างบนก็สามารถมาหาเราได้นะคะ
พิมพ์ไม่ไป ก็ไม่รู้สินะเรื่องเธอกับฉันจะตอบเธอแบบไหนดี ก็มีความรักเก็บเป็นความลับเก็บมาตั้งหลายปี
แล้วเธอจะรู้ว่าคนอย่างฉันนั้นมันไม่เหมือนใคร ไม่ค่อยได้รักแต่ถ้ารักแล้วต้องแบบ
หมดหัวใจ
อัปเดตนะทำอะไรทำไมไม่ดูนะมันนี่สิจนคนอื่นก็แทบจะเป็นบ้าจะเดินไปไหนได้ยินแต่เสียงว่าเอาแร่เป็นตุ๊กตาดูสิคะไม่ว่าดูอีก
แต่ฉันน่ะเปล่านะ ไม่อยากให้เธอเข้าใจผิดจะชอบใครสักคนหรอกบอกเลยว่าฉันไม่ติดแต่ที่ต้องคิดกับเขาแค่เหงาก็เลยมาใช้สิทธิ์ให้ตรงไหนดูยังไงก็ไม่ผิด ไม่ได้ชอบคนตรงหน้าตาแต่แอบชอบคนตรงหน้าไง แต่เธอน่ะเรียกว่าชอบจะมองตรงไหนก็ใช่ให้ในใจยังหล่อเลย อย่าบอกว่าคนตรงหน้าเธอแค่แอบชอบเธอตรงหัวใจ แต่เธอที่ก็กว้างอยากไปนั่งใกล้ๆก็ต้องเดินลงไป อยากไม่ได้ชอบคนตรงหน้าตาแต่แอบชอบคนตรงหน้า เธอเรียกว่าชอบจะมองตรงไหนก็ใช่ให้ในใจยังหล่อ อย่าบอกว่าคนตรงหน้าเธอแค่แอบชอบเธอตรงหัวใจ แต่เธอที่กว้างๆอยากไปนั่งใกล้ๆก็ต้องเดินลงไป ยังไม่เคย
ถ้าต่อไปนี่อยากให้เด็กๆทุกคนลุกขึ้นยืนค่ะลุกขึ้นยืน
พร้อมกันลุกขึ้นยืน
ไหนพร้อมลุกขึ้นยืน
ยืน
เร็วไป
ไปเฮ้ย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 
ไปไปนั่นเอ
เอ้
ว้าว น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอแนะนำตัวกันหน่อยละกันนะคะ สามสี่
สวัสดีค่ะ
RedSpin ค่ะ
ที่นี่เป็นที่แรกที่พลังเสียงเลิศ
จริง ปกติถ้าใครกรี๊ดพี่แพรจะต้องบอกว่าเดี๋ยวลงไปให้ ยี่สิบ แต่อันนี้ดูทรงแล้วทุกคนสมัครใจ อาจจะไม่ต้องเสียเงินไง
โอเค เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันสักเล็กน้อยเริ่มจากฝั่งพี่แพรกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ
กรี๊ดดังกรี๊ดดังๆนะกรี๊ดดังๆนะลูก
ดัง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 
ใจเย็นใจเย็น
พี่แค่นั่งเฉยๆลูกหนู สวัสดีค่ะ
ยังไง
แพรพันธุ์ RedSpin ค่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
เออขอโทษนะคะ
เอางี้นี่ขอนั่งกินกับน้องได้ไหมเริ่มสนุกละ
คนต่อไป
ไม่โทรแล้วได้ไหม
สะใจจริงๆอ่ะ
ใจพี่มากเลิศ
พี่เป้ป้า
สวัสดีค่ะเปเป้ RedSpin ค่ะ
เออ
ขอโทษ
เออ
มันยังไง
ต่อหน้าแล้วได้ไม่ได้อ่ะต่อเลยค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยยังไม่ได้พูดเลยลูก
สวย
โอเคป่ะ
เอามา
สวัสดีค่ะ พี่พิมมี่ RedSpin
ปินค่ะ น่ารัก
เอางี้นะ สามคนเนี่ยทำขนาดนี้แล้ว
อ่ะ
คนสุดท้ายกดดันนะคะทุกคน
ยังไง
ไม่คือนี่ขอเป็นรุ่นเดียวกันได้ไหม
โอ้โห
ยังไง ยังไงปอเช่ยังไง
สวัสดีค่ะ น้องปอเช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยคือน้องไม่กินน้องไม่ไปกับเรานะ แต่จังหวะที่ปอเช่แนะนำตัว สวัสดีค่ะปอน้องปอเช่รัตวินค่ะน้องวิ่งมาอย่างงี้ แปลกแปลกแปลก
เออโอเค โอเค ก็ วันนี้เราได้มาเยี่ยมเยียนถึงพระรามสามกันเลยทีเดียว คนเยอะมาก ทุกคนข้างล่างที่เต้นกันเหนื่อยไหมคะ ทุกคนเป็นไงบ้าง แข่งเป็นไงบ้าง ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลย
โอเคดีอยู่
ไม่เหนื่อยเลย
ยังมีแรงไหมยังมีแรงไหม
มีมี
หนูได้ที่หนึ่งเหรอคะ
หนูได้ที่หนึ่งค่ะ
ทุกคนได้ที่หนึ่งในใจพี่นะ
อ๋อยังยัง
อ๋อยังไม่ประกาศ
คะลูกโอเค
เป็นที่หนึ่งใน
ผล
นะโอเคนะ
ใจ
โอเค โอเค เอางี้ แต่ว่าเดี๋ยวพอจบจากอันนี้ก็คือจะประกาศผลใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวจะมีแนะนำแดนที่ประกาศผล
เอางี้ โอเค งั้นพี่ขอบอกเลยว่า ถ้าสมมติว่าวันนี้ใครไม่ได้ที่หนึ่งไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าทุกคน
เพราะว่า
ได้ที่หนึ่งในใจพี่ไปเรียบร้อยแล้ว
อยากจะบอกจริงๆ อยากจะบอกจริงๆว่าเล่นไปแล้ว
เอาใจพวกพี่เลยลูก เฮ้ยเล่นไปแล้วเหรออ้าว
เล่นกันสามคนเลย
แล้วเมื่อกี้นี่อยู่ไหนนี่ไม่ได้
ไม่แต่ว่าอย่างที่พี่แพรบอกคือไม่ชนะไม่เป็นไรนะคะทุก
ใช่
ใช่ค่ะ
คน โอเคค่ะสำหรับเพลงต่อไปมันยังไงคะ
ก็ก่อนที่จะไปเพลงต่อไปเนี่ย เราก็ต้องขอขอบคุณงาน Kids Cover Dance นะคะ ที่มอบโอกาสดีๆ ให้กับพวกเราได้มาเจอกับทุกคนด้วยเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ดีใจไหมดีใจ นี่ดีใจมากเลยนะ ได้มาเจอกับทุกคน ดีใจสุดๆเลยเหรอ
แป๊บนึงนะ
เออใช่เลยเหรอ
เราเรานั่งคุยทอล์กโชว์กับเด็กๆไหม
โอเคหัวใจหัวใจ
อ่ะ
ฝั่งนู้นเงียบเหงามากฝั่งนู้นเงียบเหงามาก
อันไหนขอ sound check เสียงฝั่งนี้หน่อยได้ไหมคะ
เออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
เออ เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
เออเอาฝั่งขวาสู้เขาลูก
เอา เอา เอา
สองสามฝั่งขวา
เอา โอเค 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 โอเค
ตอนนี้ตลาดแตกมากลูกตลาดแตก
คือพวกพี่ ยังยังไม่ไปพี่เหลืออีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวหนูไม่เหลือเสียงกรี๊ดให้พวกพี่เพลงสุดท้ายนะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
โอเคค่ะ สำหรับเพลงสุดท้ายเป็นยังไงคะพี่มี่
เป็นแบบว่าแซ่บๆมีมีใครเคยฟังไหมคะ
เออ เออ อาจจะยังมาเป็นเพลงอุ้ยมี
อุ้ย มีมียกมือไกลๆยกมือไกลๆเอามียกมืออีก
คนยกมือ
ชื่อเพลงอะไรลูกตะโกนมา
เฮ้ย
เก่งมาก
น่ารัก
รู้ไหมรางวัลของคนที่ตอบถูกคืออะไร คือน้องจะขึ้นมาเต้นกับพี่ เอาไหม
ยังยังยังเรามีเวลาอีกแค่นิดเดียวนะคะทุกคน
เอาไหมยัง
โอเคถ้าอย่างนั้น
โอเค
เราก็ยังไงดีคะ
ไปกันเลยค่ะ
งั้นเราไปฟังกันเลยค่ะกับเพลง SADSY ค่ะ
ก็เธอคงคิดคิดว่ามาทำมาทำให้หลงไหลไม่ยอมให้รักบอกให้รักแล้วก็ไปไปก็เกินไปนะแรงไปนะแต่มันคงไม่พอหรอกนะจะทำให้ฉันหลงก่อนจนมีน้ำตา ทำไมเนี่ยทำไมเนี่ยไม่เจ็บไม่เจ็บอะไรเบาๆเนี่ยเบาๆนะแค่ร้องแค่ร้องเบาๆอะ ร้องไห้จนน้ำตามันไหลมาพอแล้ว Let's sing along this song tonight ครั้งนี้คงไม่ร้องน้ำตาคงไม่ไหลแค่เธอจะไปก็ไปฉันไม่เสียดาย No me sad cause I'm cause I'm the sassy No me sad because this is the Queen's world แค่คนที่ร้ายร้ายเขามาทำให้ cry cry Yeah I'm alright แค่นี้ไม่เท่าไร แค่คนที่ร้ายร้ายก็แค่ say bye bye We stay up all night La la let's the party La la let's the party
ใจฉันมันเต้นดึงตุ้มแค่เดินคนเดียวแบบดุมที่มันร้องจนเสียงดังรุ่ม Boom my love boom boom I am the sassy ไม่ใช่คนแสนดีจะไม่ยอมให้จริงฟรีได้แต่เล่นกันง่ายๆอยากให้เธอกลับมาผ่านของเส้นอยากฉันที่เคยเป็นของตายและวันนี้เป็นของ I I เธอเป็นคนทำให้ฉัน crazy ในหน้าของเธอมันคงในกันนะ baby รักที่จะตายแต่ก็ทำให้ฉัน cry ในวันนี้จะ say goodbye because you don't care
Me sad cause I cause I'm the sassy No me sad because this is the Queen's world แค่คนที่ร้ายร้ายเข้ามาทำให้ cry cry Yeah I'm alright แค่นี้ไม่เท่าไร แค่คนที่ร้ายร้ายก็แค่ say bye bye We stay up all night Get off the dance floor Yeah Me sad Let's go Cause I'm the sassy No, me sad because this is the Queen's world
แค่คนที่ร้ายร้ายเข้ามาทำให้ cry cry
แค่นี้ไม่เท่าไร แค่คนที่ร้ายร้ายก็แค่ say bye bye
We stay up all night
La la let's the party
La la let's party. La la let's party. Sassy, sassy, sassy.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ว้า
สนุกมากเลย สวัสดีสาวๆ RedSpin ค่ะ
สวัสดี ค่ะ
สนุกไหมลูก ยังมีเสียงนะ
ยอด
น้องพี่เขาเหนื่อย แต่น้องไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมลูก
ไม่ได้
เอาไงดีอะเราอะ
น้องแรงเยอะกว่าพวกเราแล้วค่ะตอนนี้
น้องแรงไม่ อาจจะเป็นที่เจน
อย่างนี้ นี่อยากเป็นเหมือนพี่เขาไหมคะ ใครอยากเป็นเหมือนพี่เขายกมือ ใครอยากเป็นศิลปินเหมือนพี่เขายกมือ อย่างนั้นให้
ขอบคุณค่ะ
อาตัวแทนแล้วกันใครก็ได้ แนะนำน้องทำยังไงถึงจะได้เป็นศิลปินเหมือนพี่บ้าง
จริงๆ เพียงแค่ว่าเรามีความฝันนะคะ แล้วก็เรามีความสามารถอยู่แล้วแพรเชื่อว่าทุกคนที่นั่งตรงนี้คือทุกคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว แล้วก็มี passion ในตัวด้วย มีความฝัน เดี๋ยวนี้การเป็นศิลปินอะง่ายมากค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันเอื้ออำนวยกับตัวเรา ทั้งโทรศัพท์อะทุกคนก็มีโทรศัพท์ถ่ายคลิป เราโชว์ความสามารถเราลงสื่อแพลตฟอร์มสื่อโซเชียลอื่นๆได้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆค่ะ แต่ที่สำคัญเลยคือต้องมีความตั้งใจแล้วก็สม่ำเสมอในการพัฒนาตัวเองนะคะ ก็อยากให้น้องเก็บความอยากเป็นเก็บความตั้งใจนี้ไว้ค่ะ แล้วก็ทำนึงนะเหนื่อยแล้ว
แล้วก็พัฒนาไปให้ถึงความฝัน
<laughs> นำสิ่งนี้ ใช่ค่ะนำสิ่งนี้ไปต่อยอดนะคะ มั่นใจมากๆว่าทุกคนเนี่ยโตไปอ่ะได้เป็นศิลปินดังกว่าทุกที่แน่นอนแน่นอน
แน่นอน
อ่า
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
อะไรนะคะ
โอเค พี่ๆเขาเป็นกำลังใจให้แล้วเอาปรบมือดังๆหน่อยแล้ว
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้สาวๆเซลฟี่กับแฟนคลับตัวน้อยนะคะเนี่ยให้เซลฟี่เลย
มาถ่ายถ่ายรูปกันค่ะถ่ายรูปกันค่ะ
ได้เลยค่ะ ถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
เอาอยากเข้ามาใกล้ๆกันได้เลยนะ
ขอพี่ๆที่ยืนอยู่รอบๆด้วยได้ไหมคะขยับเข้ามาใกล้ๆได้ไหมคะ อยากให้เก็บภาพทุกคนไว้
อ่าอยากให้แบบแน่นๆน่ะแน่นๆน่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยเนี่ย cover ทั้งนั้นเลยใช่ไหมไปขยับไปข้างหน้าไปลูกไปเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะต้องไปข้างหน้าอ่ะพี่บอกก่อนเนี่ยเด็ก cover เนี่ยนั่งข้างหน้าได้
โอเคมาไม่น่ารักจังชุดอะลูกมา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 
ไปไป
ขยับมาเลยขยับมาเลย
เนี่ยแหละนั่นแหละ
ไปไปไป
พอแล้วพอแล้ว
ไป
พอพอพอ
เดี๋ยวบังเดี๋ยวบังเดี๋ยวพี่บัง
อ่ะตัวน้อยอยากอยู่ตรงนั้นลงลูกลงลงลงสองท่านลงสองท่าน
ระวังลูกระวังลูก
เอาเด็กๆเด็กๆไปอยู่แถวนี้อย่าดื้ออย่าดื้อดูดูมือไปอยู่แถวนี้แถวนี้ลงมาค่ะลงมาค่ะอ่าไม่ดื้อไม่ดื้อนะคะลงมาอยู่แถวเดียวกับพี่เก๋โอเคเนี่ยแหละได้แค่นี้อ่าไป อยากขึ้นไปสิ
ยิ้มสวยๆเลยนะลูก
อ่ะ
ยิ้มสวยๆเลย
ตอนนี้เหมือนเล่นโกโกวา
อ่ะยิ้มสวยๆนะคะ
เอายัง
อ่ะหนึ่งสองสาม
ยิ้มเห็นไหมเนี่ย หนูพี่เตือนอีกอย่าง ถ้าหนูใกล้เกินมันจะไม่เห็นหน้าหนู
ใช่ มันจะไม่เห็นหน้าหนู
ใช่
เอางี้
เห็นไหมคะ
ทุกคนทุกคน
จะไม่เห็นหน้าทุกคน
แล้วก็ขยับซ้ายมาใช่
ทุกคนฟังพี่แพรก่อนทุกคนอยู่ตรงนี้ได้ แต่ว่าก่อนที่แพรลงเวทีเดี๋ยวพี่แพรไปจับมือโอเคไหม
ใช่ เดี๋ยวมองไม่เห็นหน้านะ
โอเคนะโอเคนะ
เดี๋ยวพอพี่บอกหนึ่งสองสามทุกคนเฮนะ
โอเค
โอเคไหม
เฮก่อนนะ สัญญาสัญญา
โพสสวยๆ อ่ะ จะได้ไปแท็กได้อ่ะงั้นงั้นเราย่อหน่อย
น่ารักเลยน่ารักเลยมา
โอเค
มาเตรียมพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
ยิ้มหวานหวานยิ้มหวานไปอีกท่าหนึ่งนะคะ
แหม พอตกเย็นแล้วแผ่วนะเราอะ
อีกกล้องนึงนะคะ
นี่นะคะ
โอเคได้ไหมคะ
โอเค
อันนี้เป็นภาพหรือวิดีโอคะ
โอเค
ภาพนิ่งนะคะ
ภาพนิ่งนะคะหนึ่ง
อ่ะทุกคนยิ้มหวาน
สองสาม
อ่ะวิดีโอไหมคะ
อ่าขอไปวิดีโอนะ
วิดีโอวิดีโอ
ขอเสียงทุกคนรอบสุดท้ายโอเคไหมคะ
มาป้าเดี๋ยวเราให้เราพูดพร้อมกัน เดี๋ยวเราจะพูดว่า
ได้
เดี๋ยวเราจะพูด
วีอาร์
และน้องๆพูด
แล้วก็
RedSpin ได้ไหม
ได้ได้อ่ะได้ได้
พี่พี่จะพูดว่า วี อาร์ แล้วน้องก็พูดขึ้นมาว่า RedSpin โอเคไหมแล้วก็เฮ้
โอเค แล้วก็เฮ่นะ โอเคนะ
ได้ไหม
อ่ะพร้อมกันนะทุกคน
นะคะ
หนึ่งสองสาม วีอาร์
We are
กินกินเลยกินเลยกำลังเลยลูก
ไป
ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่เด็กๆไม่ใช่อะไรนะลูกหนูมาวงสุดท้ายไงเขากรี๊ดกันเสียงหมดแล้วเนี่ย <laughs> โอเคเรียบร้อยนะเรียบร้อยยังโอ้โหแฟนคลับหนาแน่นมากแฟนคลับใจเย็นๆนะลูกแฟนคลับใจเย็นนะคะโอ้ตัวน้อย
นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเชิญ เชิญครูชาตินะคะครูชาติขึ้นมา
โอเค
มอบโล่รับโล่รางวัลก่อนค่ะแล้วก็เรียนเชิญนะคะคุณจิงกีชานด้วยมอบของที่ระลึกให้กับน้องๆศิลปิน RedSpin ของเราเชิญค่ะเอายังไงอ่ะสาวๆประกบข้างลูกประกบข้างถ่ายรูปก่อนหลังจากนี้เรานี่ผลการตัดสินอยู่ในมือพี่เกดแล้วนะคะไม่บอกหรอกโอเคเรียบร้อยอ่ะทุกคนปรบมือ